จอดเนาะ
นั่นหนู
ล็อกรถ
ค่ำคืนวันคริสต์มาสในศาสนาคริสต์ในวันนี้ นะคะ มากับสาวเอมี่ค่ะสาวเอมี่คนสวยตรงนี้นะคะ
ไม่กล้าถอดแมสค่ะ
<laughs>
กลัวโอไมครอนค่ะ
ไม่มีหรอก <laughs> โอ้ยสวยจังเลยเอมี่จะไปถ่ายรูปสิ
กลางคืนนี่
น่ะสวยมากเลย ค่ำคืนวันคริสต์มาส
อืม เออเธอก็ถ่ายนี่แหละไป
อ๋อเขามีการแสดงเหมือนกัน เอมี่จะถ่ายรูปตรงนั้นน่ะ
อืม
สวยเลย สวยมากเลย
อ้าวบ้านเธอคือบ่ออกมากัน
ฮะ
บ้านเธอคือบ่พากันออกมาพวกเอื้อยเธอ
อ๋อเขาจะมาตอนเช้า ตอนกลางคืนน่ะสวย มีไฟแสงสีเยอะแยะเลยอุ้ยสวยมากเลยตรงนั้นน่ะเอมี่น่ะ
อืม
เนาะ
สวยสวย
อุ้ยค่ำคืนคริสต์มาสแล้วมีฝรั่งด้วย
ฝรั่งก็สิผัวเขานั่นล่ะ
ยิ่งเข้าไปกลัว ยิ่งเข้าไปกลัวเข้าไปใหญ่นะ <laughs> ค่ำคืนวันคริสต์มาสสวยมากเลยเอมี่ดูสิ สามีบอกว่าสวยนะคะพี่น้องค่ะสามีว่างามงาม
สวยสวยค่ะ สวยจริงๆนู่นนู่นนู่นต้นคริสต์มาส
ไหนแม่ไหนอะ <laughs> เอมี่มาดูนี่ สวยมากเลย โบสถ์คริสต์ นะคะทุกคนเห็นโบสถ์คริสต์ไหม <laughs> ต้นคริสต์มาสเอมี่ถ่ายรูป
ถ่ายวิดีโอให้มันเสร็จซะก่อน
ค่ะวันนี้สวยมากเลยในค่ำคืนวันคริสต์มาสนะคะ ที่อุบลราชธานีค่ะ
โบสถ์บ้านนาคำ
โบสถ์บ้านนาคำนะคะโบสถ์คริสต์ค่ะมากับสาวเอมี่คนสวยนี่ค่ะเห็นชัดๆเลย สามีก็มาด้วยในค่ำคืนนี้ค่ะ โบสถ์คริสต์คาทอลิกนะคะ นี่ค่ะ เช็ค ติดตามฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ